ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่องอุปกรณ์เสริมสายล่านะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับกล้อง Discovery นะครับ ดับเบิลยู จี หนึ่งจุดสอง หก คูณ ยี่สิบสี่ ไอ อาร์ เอ ไอ นะครับผมตัวนี้ท่อ สามสิบ มิลนะครับแล้วก็เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับเป็นโมเดลสีดำนะครับผม อ่านี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวนี้จะออกมาเป็นดำเงาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวจับด้านหน้าก็จะเป็นแบบดำด้านนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ body นะครับเขาจะเป็นแบบดำเงานะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ โลโก้ Discovery ใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ข้างหน้าสามารถใส่ราง Picatinny ได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นราง ยี่สิบ มิลนะครับ ใส่ไฟฉายหรือเลเซอร์เสริมได้นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ สวยงามนะครับ หน้าเลนของเขาก็อยู่จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็นท่อลดแสงนะครับแบบรังผึ้งนะครับตัวนี้แถมให้ฟรีนะครับ สามารถใส่ด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ หมุนใส่ได้เลยนะครับ หรือท่านไหนนะครับที่ไม่ชอบถอดออกได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสามารถถอดเข้าออกได้นะครับ นี่นะฮะ สำหรับตัวนี้จะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับปรับนอกก็ดึงขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ดึงขึ้นปรับเสร็จกดลงเพื่อล็อกนะครับ set zero โดยการหาหกเหลี่ยมมาขันออกตรงนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็วางตำแหน่งศูนย์ไว้ตรง mark ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟนะครับหนึ่งสีนะครับเป็นไฟสีแดงนะครับสามารถเปิดด้านข้างได้เลยนะครับหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ปรับความสว่างได้หกระดับนะครับตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนฐานได้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงปลายสามารถถอดได้นะครับถอดเพื่อเปลี่ยนฐานได้นะครับฐานของเส้นเล็งนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวด้านข้างนะครับสามารถบอกองศาได้นะครับองศาเวลาเรายิงนะครับนี่นะครับ ข้างบนจะเป็นระดับน้ำนะครับนี่นะครับ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็สามารถใส่ลูกกระสุน ปืนอัดลมเบอร์สองได้นะครับตรงนี้นะครับ สามารถใส่ได้หกนัดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรางเสริมให้นะครับ รางยี่สิบมิลเสริมให้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ใส่เลเซอร์ไฟฉายเพิ่มได้นะครับตรงนี้นะครับ ตัวปรับซูมจะอยู่ตรงนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง เท่านะครับถึง หก เท่านะครับเพื่อนๆนะครับด้านหลังสามารถปรับสายตาได้นะครับ มีฝาปิดแถมให้นะครับเพื่อนๆนะครับด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ ฝาปิดแถมให้นะครับอ่าโอเคนะครับผม สวยงามนะครับสำหรับรุ่นใหม่นะครับสีดำนะครับเพื่อนๆนะครับราคาไม่แพงครับราคาจะแจ้งท้ายคลิปนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับความยาวจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ด มิลนะครับแล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบแปด กรัมนะครับเป็นกล้องสายล่ามาตรฐานเลยนะครับ อ่านี่นะครับ ระยะการมองนะครับก็จะมองตั้งแต่ ห้า เมตรนะครับถึงประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะครับโดยประมาณครับเพื่อนๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับเพื่อนๆนะครับเส้นเล็งสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับเส้นเล็งนะครับของ ดับเบิลยู จี หนึ่งจุดสอง ขีด หกคูณยี่สิบสี่ ไอ อาร์ เอ ซี นะครับตัวนี้นะครับเส้นเล็งมีไฟนะครับเพื่อนๆอ่านี่นะครับเส้นเล็งก็มีดอทตรงกลางนะครับลักษณะเหมือนรูปเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ซูมไปที่ หนึ่งจุดสอง เท่านะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปที่ หก เท่าให้ชมนะครับ ระยะตรงนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ นี่นะครับ ชัดไหมครับเพื่อนๆเส้นเล็งของ Discovery นะครับ นี่นะครับ หนึ่งจุดสองขีดหกคูณยี่สิบสี่ ไอ อาร์ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีไฟหนึ่งสีนะครับนี่นะครับ ไฟก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ปรับความสว่างได้หกระดับนะครับ ไฟสีแดงนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับผมในส่วนของของแถมนะครับของแถมก็จะมีขาจับรางแบบ สิบเอ็ด มิลทรงสูงแถมให้นะครับแล้วก็เลเซอร์ชี้เป้านะครับตัวนี้สามารถ ใช้งานได้จริงนะครับปรับตั้งบนล่างซ้ายขวาได้นะครับ สามารถใส่ได้ทั้งราง สิบเอ็ด มิลแล้วก็ ยี่สิบ มิลนะครับตัวนี้แถมให้ฟรีนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นไฟจุดแดงนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบระดับน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับแถมให้ฟรีนะครับ นี่ครับพร้อมประแจ L นะครับพร้อมใช้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับข้อมูลของกล้องนะครับแล้วก็จะมีผ้าเช็ดเลนแถมให้หนึ่งผืนนะครับ ในส่วนของราคานะครับราคาตัวนี้นะครับเอาไปเพียง สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับย้ำราคาอีกรอบนะครับเอาไปเพียง สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีแบบโอนครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับผมหากท่านไหนนะครับสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมสำหรับวันนี้ รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ